สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aye Around นะครับผมวันนี้ไม่ต้องแปลกใจที่เจอเอิร์ฟอยู่ที่นี่นะครับวันนี้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรช่องแทนพี่เอนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่ Rundle Mall นะครับผมนี่ข้างหลังก็จะเป็น Rundle Plaza นะฮะแหล่งช้อปปิ้งนะครับผมซึ่งเราก็อยู่กับพี่เอ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็สมาชิกของ Edu
Around Edu
Around Edu <laughs> น้องโกครับผมนี่ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนของนักเรียนที่เพิ่งมาถึงที่ Adelaide นะครับผมว่าควรจะทำอะไรก่อนเป็นอย่างแรกใช่ไหมพี่เอ
ใช่ก็คือพูดง่ายๆนะคะ ขอเอาปากยื่นเข้าไปในไมค์ <laughs> วันนี้จะยกช่องให้เอิร์ฟนะคะ ทุกคนเพราะว่าเอ จะค่อนข้าง busy กับการมาดูแลน้องนิดนึงนะคะ ก็วันนี้ทีม Around Edu นะคะ ก็มาพาเด็กนักเรียนที่ทำวีซ่ามากับเราเนาะแล้วก็เรานี้ก็คือน้องโกนะคะ ก็เดี๋ยวเราพาน้องโกเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ Rundle Mall เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะพาน้องโกเนี่ยมาทำภารกิจก่อนที่จะไปเรียนหนังสือให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นภารกิจที่เราบริการให้กับน้องๆที่มาทำวีซ่ามากับเราได้ดูนะคะก็
ใช่ ว่า service หลังการขายดีเยี่ยม
<laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะคะ เป็นหน่วยเขาเรียกอะไรนะ
<laughs>
หน่วยสวาทของทีม
โอ้ยโอ้ย
หน่วย
ทำไมมันดู
SWAT หน่วยสวาทไง ไม่ใช่
ชื่อภาษาไทยมันดู
เป็นหน่วยสวาทของทาง Around Edu นะคะ ที่มาเป็นผู้ช่วยเอในการที่จะมาดูแลน้องๆนะคะ ก็แล้วก็หลายๆคนรู้จักนางเอิร์ฟหรือน้องเอิร์ฟหรือพี่เอิร์ฟของเราเป็นอย่างดี ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราจะต้องไปปฏิบัติภารกิจแรกกันก่อน
ใช่
นั่นก็คือการไป
เปิดซิมนั่นเองนะครับผมโอเค
โอเคค่ะไปกัน
เจอกันครับ
ฝากช่องด้วยนะ ทุกคนก็ หลังจากได้ซิมการ์ดโทรศัพท์แล้วเนาะก็เดี๋ยวจะพาน้องไปเปิดบัญชีธนาคารเหตุผลที่ต้องเปิดโทรศัพท์ก่อนเปิดซิมการ์ดก่อนเนี่ยเพราะว่าตอนที่เราไปเปิดบัญชีเนี่ยเราจะต้องมีเบอร์โทรศัพท์ที่มันลิงก์กัน
ใช่ ใช่
เออ
คือจริงๆแล้วว่ามันสามารถทำได้2แบบก็คือเปิดบัญชีก่อนก็ได้หรือจะมาเปิดเบอร์ก่อนก็ได้แต่ว่าเพื่อความสะดวกอะแนะนำให้เปิดเบอร์ก่อนดีกว่ามันจะได้แบบทีเดียวจบเลยอะไรเงี้ย
เออ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวไปเปิดบัญชีธนาคารกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าหลังจากเปิดบัญชีธนาคารเนี่ย เราจะมีบริการอะไรต่ออ่ะโอเคไปเดี๋ยวตอนนี้ต้องรีบเดินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีเรารีบเนาะต้องมาทำหลายสิ่งเลยโอเคไปไป
ใช่ เดี๋ยวเจอกันนะครับผม จริงโอเคครับเจอกันครับ
ก็เดี๋ยวนี่ เราจะเข้าไปธนาคารกัน แล้วก็จะทำการเปิดบัญชี แล้วก็ สิ่งที่พี่สั่งให้โกเตรียมมาก็คือพาสปอร์ต แล้วเราก็มีเบอร์โทรศัพท์แล้วเนาะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็ ที่ให้จดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอีเมลอะไรใด ๆ ก็ตามที่อยู่ให้จด
ครับ
ใส่ในโทรศัพท์เป็นโน้ตมา เพราะว่าด้วยเรามาถึงใหม่ๆสำเนียงเรามันอาจจะแบบ เขาอาจจะฟังไม่เข้าใจ มันจะได้ข้อมูลไม่ผิดพลาดมีอะไรก็จดใส่กระดาษใส่โทรศัพท์มาเลย เพื่อที่เขาถามเราก็จะได้ยื่นให้เขาได้มันเป็นความเตรียมพร้อมมาจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ได้
โอเค
A few moments later.
ก็ตรงเนี้ยก็คือห้าง City Cross ซึ่งพี่เอเคยทำ คลิปไว้แล้วคลิปหนึ่งตอนที่มาซื้อ บัตร Metro Card ซึ่งบัตร Metro Card มันจะอยู่ตรงเนี้ย ตรงที่เดี๋ยวเราเดินไปเนาะเวลาบัตรหมดอะไรหมดก็มาเติมตรงนี้ได้เนี่ยแล้วก็ เดี๋ยวเราไปเปิดบัตรกัน แล้วก็top up เงินนะคะ ทีเนี้ย สิ่งที่ โกจะต้องเตรียมไว้ตอนเผื่อเขาถามก็คือตัว COE ก็คือที่พี่เคยส่งให้มันจะเป็นตัวยืนยันว่าเราเป็นนักเรียนหรือว่าเราสมัครเรียนมา ในเคสที่เขาขอดู ซึ่งมีอยู่ในอีเมลเนาะ
ความมี
โอเคไปซื้อของกัน อ่ะทีนี้ก็คือตัว COE เนี่ยมันจะมีเขียนไว้เลยว่า overseas student ใช่ไหมก็คือเผื่อเวลาเขาถามเราเราก็จะได้แสดงได้ว่าเราเป็นนักเรียน เพราะว่าเรายังไม่ได้บัตรนักเรียน
ครับ
แล้วก็ในส่วนของบัตรนะเห็นไหมมันจะมีแบบสีฟ้าสีนั้นอ่ะมันก็จะเขียนว่าสำหรับบุคคลทั่วไปสำหรับนักเรียน แล้วก็สำหรับ concession ทีนี้ไอ้บัตรตัวเนี้ยมันจะสามารถซื้อเป็นตัว concession ได้ซึ่ง concession อ่ะข้อดีของมันนะก็คือเราจะสามารถเดินทางในราคาที่ถูกลง
ครับ
ก็คือเป็นเหมือนกับบริการของทางรัฐที่เขาให้กับนักเรียน
ครับ
international student ที่จะมาเรียนที่ SA เนาะ ราคามันจะถูกลงครึ่งหนึ่งเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะซื้อเป็นรายเดือนเลย เพราะว่าโกจะต้องเดินทางเยอะ
ครับ
จากทั้งบ้านมาเรียนจากทั้งที่เรียนไปที่ทำงานซึ่งถ้าเรามาซื้อเติมเติมเติมเงินอะบางทีมันไม่คุ้มเราซื้อไปเลยรายเดือนราคามันจะถูกลง
ครับ
ทีนี้ราคาตอนนี้มันจะอยู่ประมาณ 50 กว่าเหรียญเราสามารถใช้ได้ 28 วัน
ครับ
ซึ่งถามว่าคุ้มไหมคุ้มมาก เพราะว่าถ้าเกิดเรามานั่งจ่ายเงินเป็นกระจุกกระจุกกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกอ่ะมันจะใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเลยต่อวันในการเดินทาง แต่อันนี้คือ
ครับ
tap ที่ไหนก็ได้ มันจะนับเราไปไหนก็ได้อะมันนับเป็น1เดือน มันไม่ได้มานับเป็นทริปเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ดีกว่า ก็เดี๋ยววันนี้เราก็เตรียมเงินจะจ่ายเขา แต่ว่า ถ้าเขาไม่ถามก็ไม่เป็นไร ถ้าเขาถามเราก็ต้องเอาไอ้ตัว COE นี้โชว์เนาะ
ได้ครับ
โอเคค่ะไปเดี๋ยวเราซื้อกัน
Sorry, we sold out the concession card.
อ๋อ โอเค
<laughs> Sorry, you can try the convenience store behind the bus stop there, or the hand office that's the railway station on North Terrace.
โอเค sure, alright, thank you.
Yeah.
ทุกคนคะผลปรากฏว่าเมื่อกี้นะคะ เจ้ร้านขายบัตรก็คือบัตรหมดจ้า เดี๋ยวเราจะพาน้องเดินไปที่มินิมาร์ทแถวนี้ ซึ่งมีบัตรเนี่ยมันขายหลายที่เนาะ
ใช่
ตาม
ตามออสลี่ตาม
ห้าง ตามมินิมาร์ทตาม
มินิมาร์ทอะไรอย่างเงี้ย
อาเข
ห้างอย่างเมื่อกี้ก็จะเป็นตรงที่ขายลอตโต้
พูดไปเลยพูดไปเลย
เนอะเออเป็นที่ขายลอตโต้ก็จะสามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับตรงนี้จะเป็น food court นะทุกคนนี่นะ เราสามารถมาฝากท้องฝากอะไรที่นี่กันได้นะครับผมอยู่ที่ City Court ครับก็อยู่ใจกลางเมือง Adelaide เลยตรงนี้จะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะฮะ ถึงแล้วครับผมนี่
ก็ได้มาแล้วเดี๋ยวถือใบเสร็จไว้ เพราะว่าเผื่อมันมีปัญหาอะไรเราจะสามารถเอาใบเสร็จเนี่ย ไปโชว์เขาได้เผื่อขึ้นเครื่องไปแล้ว tap tap แล้วมันไม่ขึ้นหรือมันไม่โชว์อ่ะเราก็เอาเนี้ยให้เขาดูว่าเนี่ย ฉันเพิ่งซื้อมาเลยนะ แล้วก็บัตรฉัน เพราะฉะนั้นบัตร receipt เนี่ยอย่าทิ้งหลายๆคนเขาชอบเอาทิ้งกัน แต่ว่าอย่าเอาทิ้งนะเผื่อมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับบัตร Metro เราสามารถใช้ตัวเนี้ยยืนยันได้ว่าเราจ่ายเงินแล้ว เราเติมเงินแล้วเนาะตัวนี้ตัว receipt เนี่ย หน้าตาของมันจะเป็นอย่างนี้ เออ แล้วก็นี่นะคะ บัตร ก็เป็นบัตร Metro Card ที่น้องเพิ่งซื้อมา ตัวนี้ก็จะคือจ่ายไปเมื่อกี้57 57 เหรียญก็คือ 28 days เนี่ยมัน 53 เหรียญ50 แต่ค่าบัตรค่าตัวบัตรน่ะ3เหรียญ50 ซื้อทีเดียวแล้วไม่ต้องซื้ออีกเลย แต่ถ้าเกิดทำบัตรหายต้องซื้อใหม่
ต้องซื้อใหม่เลย
ใช่เลย โอเค งั้นตัวนี้เสร็จแล้วเราเปิดบัตร Metro เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยว โทรศัพท์เราก็ จัดการให้แล้วเรียบร้อย แล้วเดี๋ยว เราจะไป สถาบันพาไปดูสถาบันว่าที่เรียนเป็นยังไงอยู่ตรงไหนตั้งอยู่ตรงไหนเนาะซึ่งสถาบันน้องก็คือ convenient เออโอเค ไปกันค่ะ สถานที่ตั้งของ AIBT สถาบันที่โกสมัครเรียนมา มันก็ตั้งอยู่ที่ Rundle Mall เลยนะคะ แล้วก็ถ้ามาก็จะเห็นตึก Kmart ตึก Kmart ก็คือสถานที่ตั้งของตรงนี้แหละ เนี่ยถ้ามองเข้าไปข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น Kmart แล้วเห็นปะ อันเนี้ยก็คือสามารถมาซื้อของชงของใช้ที่นี่ได้เลย Kmart ขายของถูก ก็เดี๋ยวสถานที่ตั้งของ AIBT ก็คืออันนี้นะ ดูป้ายได้ก็คือชั้น 5 ก็เดี๋ยวกดลิฟต์ขึ้นไป ไป ชั้น 5 ก็เดี๋ยวพี่พาไปดูก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวตารางเรียนอะไรไงเขาจะส่งเข้าไปในอีเมลเราแล้วเราก็มาเรียน
ครับ
นะคะรู้สึกว่าตารางเรียนมันจะเป็นอังคารพุธพฤหัสเรียน9 โมงเช้าถึงบ่าย 3ประมาณ9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นประมาณนี้ ซึ่งก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปบริหารในการเดินทางจะไปทำงานแล้วก็มาที่นี่ให้ทันเนาะ ตอนเช้า ลิฟต์มันจะคนใช้เยอะมากก็พยายามมาก่อนเวลาอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ ก็ถึงแล้วเขาน่าจะกำลังเรียนอยู่ โอเค ก็เดินเข้ามาในนี้ ก็ทุกคนหลังจากที่เราพาน้องโกไปทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วไปดูโรงเรียนเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะต้องไปทานข้าวพาน้องไปทานข้าวกันนะคะ แล้วก็ คือด้วยความที่โรงเรียนของโกมันอยู่ใน รันเดอร์มอลเลย แล้วก็สถานที่ตั้งของโรงเรียนอยู่ตรงข้ามตึกเนี้ยที่พี่จะพาไปดูก็คือมีร้านข้าวมันไก่ที่
ชื่อดัง
ชื่อดังที่พี่
เรื่องชื่อลือชามาก
แนะนำหลายๆ คนไปแล้วเพราะว่าเขาให้พอชั่นใหญ่คือเขาให้ขนาดที่ใหญ่แล้วก็รสชาติอาหารรสชาติของข้าวมันไก่มันคือ เป็นแบบเอเชียเลย เพราะว่ามันเป็นสูตรของคนมาเลเนาะนั่นก็คือ
คือจริงๆมันมีหลายอย่างไม่ใช่มีข้าวมันไก่แต่ที่เนี่ยมันเด่นตรงข้าวมันไก่
มันคือหมายถึงว่าคนไทยไงก็จะอยากแบบ
กินข้าว
อู้นี่อยากกินข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราก็จะปิดท้าย episode นี้กันที่ตึกนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกันว่า จะต้องไปตรงไหนทำอะไรยังไงนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ จะพาน้อง ส่งต่อให้พาไปเดินเที่ยวนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปธุระวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะปิด episode นี้ตรงนี้เลยที่บริเวณทางที่จะเดินไปร้านข้าวมันไก่นันยางนี่เดี๋ยวเราไปยืนคุยกันตรงป้ายนันยาง
<laughs>
<laughs> ตรงนี้ไฟแสงไฟ
โอ้สว่างด้วยทำให้มันสวยขึ้น
หันไปทางร้านข้าวมันไก่นันยางสิจ๊ะ
อ่ะอัน อยู่ข้างหลังไม่เห็นนะ
เดินตามไม่ทันกูตามไม่ทันเลย ก็เป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ A Around และทีม
Around Edu
Around Edu นะคะ ก็จะต้องขอน้องโกอยู่ไหน จะต้องขอลาทุกคนไปแล้ว และนี่ก็คืออีกหนึ่งบริการดีๆ ที่ไม่ใช่หนึ่งบริการหลายบริการดีๆ หลังการขายของ Around Edu วันนี้ A Around ออกมาเป็นแนวให้ความรู้แล้วก็โปรโมทธุรกิจไปในตัว เราพูดกันง่ายๆเลย ก็เป็นว่าฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ A Around ด้วยการกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Around Edu นะคะ ด้วยการกดติดตามเพจ Around Edu Visa Services ของเราใน Facebook ที่ให้ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังไงเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกคนขอบคุณน้องเอิร์ธขอบคุณน้องโก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมาด้วยนะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ถึงแล้วบ๊ายบายครับ